สวัสดีค่ะ FC สวัสดียามเช้า FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ป้าแมวพามาชมบอนสีสวยๆอีกรอบนะคะ ตอนเช้านะคะ มีบอนป้ายด่างสวยๆหลายต้นนะคะ FC ค่ะเดี๋ยวป้าแมวฝากเบอร์ป้าแมวก่อนค่ะ ตอนนี้บ้านป้าแมวกำลังฝนตกลินๆนะคะ ตกไม่เยอะจ้ะ นี่จ้ะเบอร์ป้าแมวนะคะ ค่ะป้าแมว มีแต่โอนนะคะ FC ไม่มีปลายทางนะคะ ค่ะชายชนยังเหลืออีก3หัวนะคะ3หัวใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ3หัวใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ FC นี่นะคะ ชายชนอันเนี้ยเป็นไม้2 ปีแล้วนะคะ ไม่ได้โดนผ่าเลย ไม่เคยได้โดนผ่ามาเลยนะคะ นี่นะคะ ไม่เคยโดนผ่าเลยมี3หัวนะคะ หัวใหญ่ค่ะ หัวละ200 บาทนะคะ เหลือ3หัวนะคะ FC เหลือ3หัวจ้ะ ค่ะเดี๋ยวมาเริ่มกันที่เท้าทองอินก่อนนะคะนี่นะคะ เท้าทองอินนะคะ กระถางนี้100 บาทค่ะ เท้าทองอินนะคะ มีกระถางเดียวจ้ะ ค่ะต่อมาด้านนี้นะคะ อันนี้สวยมากค่ะ ยักษ์รณพักษ์นะคะ เป็นฟอร์มกอเลยนะคะ FC เป็นฟอร์มกอนะ ฟอร์มกอนี้ขออยู่ที่ เอา150 บาทนะคะ ฟอร์มกอนี้นะคะ ยักษ์รณพักษ์นะคะ ได้ทั้งหมด4ต้นนะคะ FC ได้ทั้งหมด4ต้นนะ FC ไปเปลี่ยนเป็นกระถาง8 นิ้วได้เลยนะคะ เวลาเขาใหญ่มันจะแตกกอใหญ่มากเลยนะคะ ต่อมาเป็นหนุมานจองถนนค่ะ เป็นฟอร์มกอนะคะ นี่ไม้สร้างหัวใหญ่แล้วเนาะ1 2 3ได้ไปทั้งหมด5ต้นนะคะ100 บาทค่ะหนุมานจองถนนนะคะ100 บาท ต่อมาต้นนี้ค่ะ เศรษฐีเรือนทองนะคะ มีมากระถางเดียวค่ะ เศรษฐีเรือนทองเนี่ยจะเป็นไม้ด่างนะคะ FC ไอใบที่มันด่างป้าแมวตัดทิ้งไปแล้วนะนี่นะคะ เพราะว่ามันสูงนะตัดทิ้งไป2ใบเลย อันนี้เป็นไม้สร้างหัวแล้วนะคะ เศรษฐีเรือนทอง อันนี้ก็ขึ้นมา มีขึ้นมาอีกหน่อนึงแล้วเอาไปรุ่นนะคะ ไปรุ่นเอา เศรษฐีเรือนทองป้าแมวขายให้100 บาทค่ะ มีมากระถางเดียวจ้ะ เดี๋ยวมาดูนางรากสดเทวีก่อนนะคะ นางรากสดเทวี เอ๊ะต้นนี้ป้ายยังไงเนี่ยสวยจังเลย ป้ายสวยจังเลย มีสีเหลืองมาด้วยนะคะ อันนี้เป็นฟอร์มกอนะคะ นางรากสดเทวีฟอร์มกอ ฟอร์มกอนี้สองกระถางนี้ขายกระถางละ150 บาทนะคะ นางรากสดเทวีนะคะ กระถางละ150 บาทจ้ะ มาด้านนี้ค่ะ ฟอร์มกอใหญ่นะคะ มีทั้งหมด8ต้นเลยค่ะ FC 8ต้นนะคะ ป้ายแบบนี้นะคะ นี่กำลังแทงออกมาแบบนี้นะคะ8ต้นนี้ป้าแมวขออยู่ที่ เอาไป200 บาทนะคะ กระถางนี้นะ200 บาทค่ะ นางรากสดเทวีนะคะ ต่อมาด้านนี้ค่ะหนุมานอมพระพาในกระถางนี้มี2ต้นนะคะ มีนาลีบุรพาด่างสวยๆอย่างนี้ไปอีก1ต้นนะคะ ทั้งหมด3ต้นนี้ป้าแมวขายให้อยู่ที่100 บาทนะคะ100 บาทค่ะหนุมานอมพระพาเวลา ใบเขาจะใหญ่มาสวยมากนะคะ อมพระพาค่ะ นาลีบุรพาก็เป็นบอนป้ายที่สวยอีกต้นหนึ่งนะคะ อันนี้100 บาทนะคะ ต่อมาด้านนี้ค่ะ อันนี้ชื่ออะไรเนาะจะลืมชื่อเรื่อยเลยเนาะ ปราสาททองนะคะ FC ป้าแมวเขียนชื่อติดไว้ปราสาททองนะคะ กระถางนี้สวยมากค่ะ ไซส์ใหญ่เนาะ เอาไป100 บาทจ้ะปราสาททองนะคะ ต่อมานพเก้านะคะนพเก้าด่างคู่พระเจ้าจักรพรรดินะคะ นี่นะคะนพเก้า ในกระถางนี้มี2ต้นนะคะ FC ได้นพเก้าต้นหนึ่งเจ้าจักรพรรดิต้นหนึ่งถือว่าได้บอนด่างไปทั้งสอง อย่างเลยนะคะบอนด่างนะสวยมากค่ะ กระถางนี้ป้าแมวก็ให้อยู่ที่100 บาทนะคะ100 บาทค่ะ ค่ะต่อมาด้านนี้ค่ะ เป็นกวักโพด่างนะคะ FC กระถางนี้สวยมากนะคะ กวักโพด่างนะ ลำต้นเขาไอ้ก้านเขานะคะเนี่ยจะออกเป็นสีทองด่างแบบนี้สวยนะคะ อันนี้อยู่ในกระถาง8 นิ้วแล้วนะคะ FC กวักโพด่างกระถางนี้ป้าแมวขายให้250 บาทนะคะ250 บาทจ้ะ นี่นะคะ250 บาทค่ะ250 บาทนะคะ มีค่าส่ง50 บาทจ้ะ มีค่าส่ง50 บาทนะคะ FC ต่อมากระถางนี้นะคะ เป็นเพชรเจ็ดสีนะคะ ใบด่างกลางออกมาแล้วนะนี่นะคะเพชรเจ็ดสีนะคะ กระถางนี้ได้ไป2ต้นนะคะ FC ได้ไป3ต้นเนาะนี่นะคะ อันนี้กำลังแทงหน่อมีเป็นหัวไม้หัวใหญ่แล้วนะคะ เพชรเจ็ดสีกระถางนี้ป้าแมวขายให้100 บาทนะคะ100 บาทจ้ะ เรืองพระนารายณ์เรืองพระนารายณ์ เรืองพระนารายณ์เวลากัดสีไปจะสวยมากนะคะ เป็นบอนเก่าอีกต้นหนึ่งค่ะ เอาไป100 บาทจ้า สาวนครชัยศรีนะคะ FC อันนี้เป็นไม้ที่สร้างหัวแล้วนะคะต้นนี้นะอยู่ในกระถาง6 นิ้วค่ะ เอาไป100 บาทค่ะ ต่อมาด้านนี้ค่ะ ชื่ออะไรเนาะลืมชื่ออีกเรื่อยๆเลย ปีกหงนะคะปีกหง มีเหลืออยู่กระถางเดียวแล้วนะคะ FC กระถางเดียวแล้วเนาะไป100 บาทนะคะ100 บาทจ้ะ อ่ะสงไขยสวยๆแบบนี้เลยค่ะ100 บาทจ้ะ มาต้นนี้นะคะ เจ้าสาวป้ายมาแบบนี้นะคะ กระถางนี้ไป100 บาทนะคะ FC 100 บาท แล้วมาต้นนี้ป้ายสวยมากเลยค่ะ FC ป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะเอาไป150 บาทนะคะ FC 150 บาทจ้ะ ทรัพย์เจริญทรัพย์เจริญหลอดใหม่มาแดงสวยมากนะคะเอาไป100 บาทค่ะทรัพย์เจริญนะคะ มีกระถางเดียวจ้า บอนใบไผ่อยู่ในกระถาง5 นิ้วนะคะ FC อยู่ในกระถาง5 นิ้วเนาะ ป้าแมวขอกระถางละ90 บาทนะคะ กระถางละ90 บาทค่ะ นี่นะคะเขาจะออกด่างสวยมากนะคะ บอนใบไผ่นะคะ สวยมากค่ะ90 บาทจ้ะ มาต้นนี้ วิริญญา ถ้าเอ่ยนามผิดก็ขออภัยด้วยนะ เพราะป้าแมวไม่ค่อยได้ขายไม้แบบนี้นะคะ นานๆทีมีมานะคะ นี่เป็นไม้ที่สวยมากนะคะ วิริญญา วิริญญาหรือวิรัญญาเนี่ยไม่แน่ใจ เอาไปอยู่ที่100 บาทนะคะ มีกระถางเดียวจ้ะ มาด้านนี้ค่ะ ป้ายสวยมากนะคะ นี่นะหลอดใหม่มาสวยมากเลยค่ะ ดารานพรัตน์นะคะ FC ดารานพรัตน์นะคะ อันนี้ป้าแมวเลี้ยงนอกตู้นะคะ ดารานพรัตน์นะหลอดใหม่มาปะด่างสวยมากนะคะ กระถางนี้ ขออยู่ที่150 บาทนะคะ150 บาทค่ะ มาต้นนี้ก็ดารานพรัตน์อีกต้นหนึ่งนะคะ FC อันนี้เอาไป ลุ้นกันนะคะนี่มีนี้หัวมีแล้วนะคะนี่เขาเอาออกมาอีกต้นหนึ่งนะ กระถางนี้ เอาไป100 บาทนะคะ เอาไปลุ้นเอานะเอาไปลุ้นเอาค่ะแต่อันนี้ดังเปิดใบมาเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ได้ไป2ต้นนะคะ100 บาท ดารานพรัตน์ค่ะ อันนี้เอาไปลุ้นด่างกันนะคะ เนี่ย ต่อมาด้านนี้ค่ะ เป็นฟอร์มกอเลยจ้ะด่างทุกต้นเลยสวยมากนะคะ เบญจรงค์น้ำทองค่ะ FC นี่นะคะ เป็นฟอร์มกอแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นไม้ที่มีหัวใหญ่มากนะคะ ฟอร์มกอนี้เอาไป100 บาทจ้ะเบญจรงค์น้ำทองนะคะ แล้วต่อมาด้านนี้ค่ะเบญจรงค์น้ำทอง คู่ไปกับกวนอูนะคะ เป็นฟอร์มกอใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ100 บาทเท่ากันจ้ะ มาถึงต้นนี้ค่ะ เป็นไม้ที่สร้างหัวแล้วนะคะ นี่ดินมันเก่าแล้วนะคะ FC ไปถึงแล้วไปเปลี่ยนดินใหม่นะ นี่นะคะ ชินบัญชรหน้าชมพูนะคะ ชินบัญชรหน้าชมพูนะ ในกระถางนี้ได้ไป2ต้นใหญ่กับน้องไปอีก1ต้นนะคะนี่นะชินบัญชรนะคะ หน้าชมพูนะ กระถางนี้ป้าแมวให้150 บาทค่ะ มีมากระถางเดียวค่ะ ต่อมาเป็นกวนอูค่ะ มีมา2ฟอร์มกอนะคะ เอาไปฟอร์มกอละ150 บาทนะคะ ฟอร์มกอละ150 บาทจ้ะ มาต้นนี้ค่ะ เป็นตระกูลยักษ์อีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นนี้ยักษ์ปักหลั่นนะคะ ในกระถางนี้ เป็นไม้สร้างหัวแล้วนะ เอาไป150 บาทค่ะ มาต้นนี้เจ้ากรุงอังวะค่ะ เอาไป100 บาทค่ะ หงดารุณนะคะ ในกระถางนี้มี2ต้นนะคะ สีเริ่มมาแล้วเนาะ เอาไป100 บาทจ้า นี่นะคะ วันนี้ป้าแมวก็มีบอนสีมาแบ่งปัน FC เท่านี้นะคะ ชอบบอนสี ต้นไหนชื่ออะไรของป้าแมว นะคะ โทร add ไลน์หาป้าแมวได้นะคะ FC วันนี้ป้าแมวขอขอบคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ